อ่ะ สั่งของมาผิด มาดู ว่าสั่งก็ว่าสั่งมาอันเดียวทำไมส่งมาให้มาหลายอันไม่รู้เนี่ย เป็นไฟโซล่าเซลล์ตัวนี้ ดูดิ ตัวนี้ให้ ไอ พี หกสิบเจ็ด ผมสั่งผมว่าแล้วผมนึกออกแล้วว่าผมสั่งมาอันเดียวนะ เนี่ยแต่มันให้มาถึงสองอันเนี่ย มัน หนึ่งแถมหนึ่งเหรอ ดูแผงโซล่าเซลล์ดิ นี่ แผงโซล่าเซลล์ อ่ะดูก่อนว่ามันได้มาอะไรบ้างนะครับ นี่ พร้อมแผงโซล่าเซลล์พร้อมไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะครับ เป็น solar light ตัวนี้อ่ะมีรีโมทด้วย ลองเปิดดู รีโมท อ่า นะครับปรับแสงได้นะครับแสงหรี่แสงสว่างแล้วปรับเป็นชั่วโมงได้นะครับสามชั่วโมงห้าชั่วโมงแปดชั่วโมงนะครับหรือจะเป็นแบบ auto ก็ได้ นี่ ไฟโซลาร์เซลล์รู้สึกว่ามันจะมีโปรเปล่ามันน่าจะมีโปรมั่งหนึ่งแถมหนึ่งนะครับซื้อหนึ่งชิ้นแล้วได้อีกหนึ่งชิ้นเนี่ยนะครับแล้วได้มาพร้อมครบชุดเลยพร้อมขานะครับขายึด อ่าถ้าเราไปกดดูแล้วกันในตะกร้านะครับมีตัวเลือกหลากหลายเลยนะครับผมน่าจะกดสั่งมาอ่าผมน่าจะกดสั่งมาอีกอย่างหนึ่งนะครับมันเลยได้มาสองชิ้นแบบนี้นะครับถ้าสนใจนะครับเราไปกดดูในตะกร้าดูได้นะครับเป็นไฟโซล่าเซลล์ตัวนี้นะครับ ไปจิ้มสินค้าในตะกร้าดูได้เลยนะครับ